ประกาศจาก หลังจากที่มิวสิกวิดีโอเพลง ABC ชักกระตุกถูกปล่อยออกไปทำให้เกิดปรากฏการณ์ชักกระตุกแพร่ระบาดไปทั่วประเทศ
What's the man? What's the girl? What's the man?
แล้ววันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาแนะนำวิธีการชักกระตุกที่ถูกต้องให้ได้ฟังกัน
สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนท่าเต้นเพลงชักกระตุกครับ
ท่าที่ 1 Lady Rope สาวเชือก
ก็เหมือนดึงอะไรเข้าหาตัวดึงทุกอย่างมันอยู่ที่ใจนะครับผมคนไทยเต้นได้ทุกคน
ท่าที่ 2 Dip Egg and Red จิ้มไข่มดแดง
แย่นิ้วจิ้มเข้าไปป๊าบปึ๊บพอเจอมดแดงติดมือเฮ้ยสะบัดเด้ป๊าบป๊าบเฮ้ยสะบัดเว้ย
ท่าที่ 3 Dolphin Shake Tail โลมาสะบัดหาง
ทำตัวพลิ้วอ่ะเรียกแบบเกิบเกิบอ่ะเกิบไป
ท่าที่ 4 Love on Child Stupid รักนะเด็กโง่
แจกความรักก่อนเลยมือไปขาไป
ท่าที่ 5 Spin Fire ปั่นไฟ
เหมือนพวกควงกระบองไฟอ่ะแบบ ป๊าบ
ท่าที่ 6 Slap Powder Please Face It ตบแป้งเถอะหน้ามัน
นี่เลยเปิดปุ๊บตบปุ๊บปุ๊บพอรอแล้วรอแล้วอย่าปล่อยรอแล้วเฮ้ยกลิ่นดีว่ะปุ๊บของดีขึ้นเลย
แต่จริงๆแล้วท่าเต้นอะไรก็ได้ล่ะครับ ยังปล่อยตัวไปกับเสียงเพลงความมันจะบังเกิด
Yeah. What about you? I think so. What's the man? What's the girl? What's the man? What's the man? What's the girl? Hey! What's the man? What's the girl? What's the man? What's the man? What's the girl? Yeah. Oh yeah. Duh. Wow. Why? Why? Okay. Are you ready?
The end.